สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ค่ะ ตื่นแล้ว ออกกันแล้วนะคะวันนี้ เชลซี ยิ้มหวาน ผู้ชายคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แม่แก้มเป็นเวินเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผ่ แม่แก้มเป็นเวินเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผ่คือมางามแท้ลาแต่ ลูกครึ่งไทยอเมริกา เดินผ่านกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันจันทร์เนาะคนไม่ค่อยเยอะ ก็เลย สามารถถ่าย มาได้ ถนัด นิ่งๆลูก วันนี้ก็เหมือนปกติปกตินะคะทุกวัน เดินค่ะ เดินดูเมืองเนาะ นั่นไง TK Maxx เข้า อะไรอ่ะ เข้ามาใน TK Maxx
Yeah, you go upstairs, I go downstairs.
Are you going down? See you baby. เจอกันนะคะ สวย ของเยอะมาก แจ็คเก็ตมีแต่สวยๆ เรียบร้อยนะคะ จ่ายตังค์กันเรียบร้อย
No, no, vi ska hitta, no, vi ska hitta någonstans att äta, that's why.
เดี๋ยว ร้านอาหารอิตาเลียน จะบอกว่าตรงเนี้ยร้านอาหารเยอะมาก ไปเหมือนกัน พี่เราเดินไปก่อน The Chinese Tapas สวย Yeah, to the Chinatown King ตกลงหาร้านไม่ได้นะคะ ต้องไปกินเบอร์เกอร์คิงกันดีกว่า It's hot. กินบุฟเฟ่ต์พิซซ่ากันนะอาหารเที่ยง โอ้ยอันนั้นน่ากินอ่ะลูก ร้อนเหรอ
Alright.
ไหน เออ ก็พี่ข้าว หน้าตาก็สวย
Vi sitter i. Kom igen nu, tjejen. Ja, skål. <laughs> Den är bra, René.
เอ่อมิสเตอร์บีน
Ut med tungan.
ยิ้มหวาน
Kan ni smila som honom?
ยิ้ม โอ้